สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปบุก สิบ ถ้ำลึกลับที่ unseen สุดๆ ที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มต้นที่ถ้ำแรก ถ้ำพระยานครที่ประจวบคีรีขันธ์ แสงส่องลงมากระทบพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์สวยตะลึง ต่อมาถ้ำเลสเตโกดอนที่สตูล พบซากดึกดำบรรพ์ช้างสเตโกดอนอายุเป็นล้านปี โห ถ้ำลอดที่แม่ฮ่องสอน ล่องเรือลอดถ้ำทะลุภูเขา สองข้างทางเป็นหินงอกหินย้อยอลังการ แล้วก็ยังมีถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงราย ถ้ำที่เคยเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก พี่ครับ ถ้ำนี้มันลึกขนาดนี้เลยเหรอ น้องถามด้วยความสงสัย ใช่แล้วครับน้อง มันซับซ้อนมากเลย นอกจากนี้ยังมีถ้ำธารลอดใหญ่ที่กาญจนบุรี ถ้ำเขาวังที่เพชรบุรี ถ้ำมรกตที่ตรัง ถ้ำภูผาเพชรที่สตูล ถ้ำแก้วโกมลที่แม่ฮ่องสอน และสุดท้ายถ้ำน้ำแข็งที่เชียงดาว แต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์และความสวยงามที่แตกต่างกัน เห็นไหมครับว่าประเทศไทยเรายังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับ จะพาไป unseen ที่อื่นๆ อีกแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ครับ